ที่ดินสวยทำเลดีที่อำเภอบ้านค่าย จังหวัดระยองมาแล้วค่ะ ใครที่กำลังมองหาที่ดินสำหรับลงทุน ห้ามพลาดกับที่ดินเนื้อที่ หนึ่ง ไร่ สาม งาน เก้าสิบหกจุดสาม ตารางวา ขนาดหน้ากว้าง สามสิบเก้าจุดแปด เมตร ลึก แปดสิบหกจุดเจ็ด เมตร ที่ดินแปลงนี้ตั้งอยู่ในพื้นที่ผังเมืองสีเหลืองอ่อน หรือประเภทชุมชนชนบทเหมาะสำหรับทำที่อยู่อาศัยหรือธุรกิจ ห่างจากถนนสาย สามห้าเจ็ดสี่ เพียงแค่ สองจุดสาม กิโลเมตร เดินทางสะดวกทั้งไปนิคมอุตสาหกรรม แหล่งท่องเที่ยว และตัวเมืองระยองก็ง่าย และรอบๆที่ดินยังมีสิ่งอำนวยความสะดวกครบ ทั้งใกล้โรงพยาบาลบูรพารักษ์ระยอง วัดหนองกรับ วัดหานไร่ หลวงปู่ทิม ด้วยผังเมืองสีเหลืองอ่อน ประเภทชุมชน ซึ่งเหมาะสำหรับที่อยู่อาศัยหรือธุรกิจ ไม่ว่าจะเป็นบ้านพักอาศัย รีสอร์ท สำนักงาน หรือโกดังสินค้า ก็สามารถทำได้ ที่ดินแบบนี้ไม่ได้มีมาบ่อยๆ สนใจติดต่อได้ที่หน้าโปรไฟล์เลยค่ะ